สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาไปตลาดมาเนาะ ก็จะพาพี่น้องมาดูเดินดูบรรยากาศของเมืองที่ช้อปปิ้งกันพี่น้องจ๋า บรรยากาศของเมืองที่ออสเตนเดอเมืองติดทะเล หรือว่าใกล้ๆกับคล้ายๆกับพัทยาบ้านเราเนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไง เขาก็จะมีดอกมงดอกไม้ แล้วก็วันนี้แดดกำลังดีบ้างไม่ดีบ้างพี่น้อง แต่อากาศเย็น 19-20 องศาเนาะ บรรยากาศดียังไง เราไปดูกันเลยจ้ะ ไปนางงาม ตามนางงามไปทุกคนจ้ะ บรรยากาศสวยๆ ดอกไม้งามๆ พี่น้อง นี่ก็คืออาหาร ผลไม้ลูกพรุนลูกพลัม อุ้ย ดูบักองุ่นแหมพี่น้องจ๋า ลูกวอลนัทหน่วยใหญ่ๆ
พี่น้องจ๋า ในตอนนี้ก็จะรวบรวมหลากหลายพี่น้อง หลังจากที่ไปเดินตลาดทะเลของอาหารทะเลมาแล้ว ก็พามาเดินในตลาดช้อปปิ้ง ถนนช้อปปิ้ง เหมือนกับ Walking Street นะพี่น้องเนาะ ที่พัทยา แต่ว่าวันนี้เราก็เดินมาจนเจอโบสถ์ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เป็นศิลปะแบบว่านีโอโกธิกนะพี่น้องเด้อ นีโอโกธิกก็คือจะมีแหลมยอดยาวๆ แหลมๆ ชี้ฟ้าแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเจออะไรบ้างไปชมกันเด้อพี่น้องจ๋า หลายๆ ท่านบอกว่าอยากให้เข้าไปในโบสถ์ แต่ว่าเป็นวันเสาร์ไม่ได้เข้าไปพี่น้องจ๋า เขาจะเปิดวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง มายามใดก็มีแต่มาย่างพี่น้องจ๋า มาเดินนะจ๊ะ ลมก็แรงๆ เดินไปเป็น 10 กิโลเลยเนี่ย มันจะเป็นตึกแบบเนี้ย เป็น 10 กิโลเลยจ้ะ เดินไปสู้ตายนะ เขาเดินไปทำอะไรตรงนั้น จะเป็นสะพานเป็นสะพาน เราเดินมาถึงตรงนี้นะ คนเยอะมากเลย เขาทำอะไรกันตรงนั้นนะทุกคน ไม่น่าจะเป็นผลดีสำหรับโควิดนะทุกคนนะ นางงามเดินลงไปแล้วไม่ต้องไปนะเธอนะ ตึกตรงนี้สวยจังเลยทุกคน นี่พามาดูนะ ถนนช้อปปิ้ง ตึกสวยๆ มีร้านอาหารไทยด้วยที่ออสเตรเลียนะทุกคน นี่แม่ไม่ได้เข้าไปมาซื้อรถวันนี้นะ เขามีร้านอาหารสวยๆ ดีเนาะ ก็มีตรงนี้เห็นไหม ให้คนนั่งดื่มนั่งทานทุกคน มาเดินดูก็แปลกดี ก็สวยไปอีกแบบ จะมีร้านของฝากเยอะแยะเลย นางงาม ร้านของฝาก โรงแรม ร้านขนม ร้านเสื้อผ้า ร้านขายสแน็ค เทคเอาเวย์ ตรงนี้สวย ตึกสวยตรงนี้ ตรงนี้ตึกก็สวย แต่เหมือนที่อันนั้นเลยนะ You can go inside ไหม They can look inside. นางงามจะเข้าไปข้างในตึกนะ มันเวอร์วังดี เราก็เลยอยากจะเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง เราชอบความเวอร์วัง ว้าว เม้ามอยไปได้นี่ มันเวอร์วังอีหลี สวยมากทุกคนดูสิเขาจัดร้านได้เวอร์วังดี สะอาดสะอ้าน รองเท้าไฮโซ ร้านขายชีส คนร้านขายชีส4 บาทเป็นรูปหัวจงหัวใจนะ เยอะเลย นี่เป็นก้อนชีสก้อนยักษ์ๆเลยทุกคน เห็นบ่จ๊ะ สวยบ่พี่น้องบรรยากาศ สวยเนาะ ออสเตนเดอร์ สวยดีดูสิ กว้างขวาง สวยงามหรูหรา หมาเห่า หรูหราหมาเห่าถึงตลาดนัดแล้วเขาเรียกว่านี่คือตลาดนัดแต่เราคงไม่เข้าไปหรอกเพราะคนมันเยอะทุกคนเขาก็ใส่หน้ากากกันทุกคนเลยนะดูสิบรรยากาศ ไม่มีใครไม่ใส่หน้ากากนะจ๊ะ เบลเยียมบังคับไม่ใส่หน้ากาก เราเคยมาแถวนี้แล้วนี่ เราจำได้ว่าเราเคยมา โอ้ยดีงามพระรามเก้า ตรงนั้นเราเคยไปตรงนั้นนะจำได้อยู่ทุกคน วิวสวยนะอากาศกำลังจะหนาวเนาะ อากาศกำลังจะหนาวก็จะสวยๆแบบนี้นะทุกคน เห็นปะ ขายแต่เสื้อผ้าเนาะมีดอกไม้แถวนั้นไปดูดีกว่าไป นี่พี่น้อง ร้านขายดอกไม้ นี่มีร้านขายดอกไม้สวยๆเลยทุกคน แต่ดอกไม้สวยๆ แต่เราเข้าไปเดินดูใกล้ๆไม่ได้ ห้ามเข้าด้วยนะ พี่น้องเหลียวเบิ่งอันคนพากันอิหยังก็ ต่อคิวกันเข้าซื้อของน่าสงสารมากเลย แล้วก็ต้องใส่หน้ากากต่อคิวกันซื้อของนะ ถึงยุค New Normal นะทุกคน ทุกคนก็ต้องต่อคิว New Normal คนก็เยอะมากไป อันนี้ก็คงจะเป็นเมืองอันที่บอกว่าลักษณะคล้ายๆกับเมืองพัทยาบ้านเฮาพี่น้องจ๋าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ติดกับทะเลเนาะ บรรยากาศก็จะแบบนี้ก็จะไม่ค่อยแกรนเท่าไหร่พี่น้องจ๋า ถ้าเป็นเมืองเป็นบรูก็จะเป็นเมืองที่แกรนคือมีตึกสวยๆอันนี้ก็จะมีตึกสมัยใหม่กว่า ไปเดินไปดีกว่าใส่หน้ากากพี่น้องไป ขายขนมนะมีแต่ขนมเท่านั้นเลยจ้ะ สีแดงๆโอ้ยน่ากินน่ากินเห็นไหม ลูกอมใช่ไหมอันนี้ร้านขายไอติมคนก็พากันนั่งกินได้ มีลูกหมาด้วย น่ารักจังเลย ลูกหมาน้อย ฮะ มีร้านอาหารไทยตรงนั้นด้วย เยอะอยู่นะสำหรับวันนี้ ก็แดดดีนิดนึงเขาจัดดอกไม้แบบนี้สวยดีเนาะ ไม้ขั้นกลาง มีร้านเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าเขาต้องให้เขาต่อคิวเข้าอย่างเงี้ยต่อคิวเข้าต่อคิวออกนะ ทุกคน ไปเลยพี่น้องแต่บรรยากาศมันจะดูสวยๆนะคือแบบว่ามันจะแดดจะส่องแสงแล้วมันจะ สวยดีนะทุกคน มองไม่เห็นอันนี้เขาขาย ขนมอาหารเนาะ ขายเนื้อขายอะไร มันจะสะท้อนแสงเสียด้วยจ้ะเห็นบ่ โอ้ยแนมก็บ่ค่อยเห็นนะพี่น้องมันสะท้อนแสงคัก สะท้อนแดด ดอกไม้สวยๆเบิ่งสิดูสิดอกไม้สวยไหม นี่คงเป็นมุมที่ให้นั่ง ชิลๆน่ะเนาะ ใช่ไหม เออยังไม่เดินมาทางนี้เลย มีร้านขายผลไม้ด้วยนะทุกคน นี่จ้ะคนก็นั่งชิลกัน แดดกำลังดีเนาะเหมือนหน้าหนาวบ้านเราเลยนะออกไปนี้เราก็จะเจออะไรคะนี่เห็นบอพี่น้อง ออกไปนี้เราก็จะเจอ โบสถ์นะทุกคนนะ นี่ก็คืออาหาร ผลไม้ลูกพุ้นลูกพร่ำ อุ้ยดูบักองุ่นไหมพี่น้องจ๋า ลูกวอลนัทหน่วยใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ดูสิเขามีอะไรขายเนี่ยผัก บักหยังก็ บักเขือเทศบักเขือเลน มีขิงพี่น้อง อันนี้หัวอะไรไม่รู้หัวเหนียวๆอะโวคาโดตรงนั้น บักพริก โตมาโต้ใหญ่เขาให้หยิบเอาเลยนะทุกคนนะ ใครอยากได้อะไรก็หยิบเอาเลย มีผัก กะหล่ำดอก 3 4 12 120 บาทต่อหัวเด้อ อันนี้ขายหน่วยละเหรียญ บักหยังก็บักอือขายหน่วยละเหรียญ 1.8 ประมาณ2เหรียญต่อหัวพี่น้องจ้ะไป นางงามไปดูโบสถ์นะจ๊ะ เราก็มาถึงโบสถ์ของเราแล้วโบสถ์สวยๆข้างหลังเห็นไหมสวยมากเลย กดหูสวย เห็นป่ะ น้องโบสถ์สวยป่ะจ๊ะ
พี่น้องโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ของออสเตนเดอร์เนี่ยที่เห็นอยู่ในรูปภาพก็คือโบสถ์ใหม่พี่น้องจ๋าแล้วก็คือโบสถ์เก่าก็คือสีน้ำตาลแบบนั้น เพราะว่าได้รับการไฟไหม้นะพี่น้องเนาะเขาก็ได้บูรณะขึ้นมาใหม่พี่น้องจ๋าศิลปะเป็นแบบนีโอโกธิกเนาะพี่น้องเนาะศิลปะในของยุโรปก็จะมีนีโอโกธิกนีโอคลาสสิกแล้วก็คลาสสิกแล้วก็เรเนซองส์มีหลายแบบใครสนใจก็ไปเปิดตำราดูได้ด้วยพี่น้องเด้อ
เขามีอนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้เยอะเลยเนี่ย เนาะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย หอนาฬิกา พี่น้องเมืองโบสถ์เขาสวยเนาะศิลปะ อะไรนะนีโอคลาสสิกบ่ หรือว่าเรเนซองส์ไม่รู้หรอกเด้อ ไม่รู้ว่าศิลปะสมัยไหนเด้อจ้ะแล้วสิมาสวยจังซี่พี่น้องจ้ะสวยบ่ สวยเนาะพี่น้อง ดอกไม้ด้วยนะเซ
It's a pool.
ฮะ
It's a pool. It's not the explanation of it.
อ๋อ อันนี้ก็คือตัว
They also have for the blinds.
จำลอง เขา what they say
In the shadow of the big lady,
อ๋อ
I'm standing in my own town.
มันก็เป็นคำอะไรนะ คำกล่าวย่อมาเล็กๆแค่นี้เองเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตัวจริงคือประมาณนี้แต่ ใหญ่มาก ทำจากทองเหลืองนะ ฟอร์มบรอนซ์ทำจากทองเหลืองทุกคน พี่น้องจ๋ามาเจอโบสถ์ตรงนี้โบสถ์ตรงนี้สวยมากเลยนะพี่น้องจ๋า โบสถ์เซนต์ปีเตอร์นะของเมืองออสเตนเดอร์พี่น้องจ๋าสวยปะจ๋า ว้าวพี่น้องมาก็เซอร์ไพรส์เนาะ สวยๆอ้าวจบคลิปกันตรงนี้เลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อุ้ยสวยมากเลยกับดอกไม้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดติดตามก่อนไปเด้อลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายโบสถ์สวยโบสถ์สวย อุ้ยใหญ่มากเลยนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยดูสิทุกคน เราเดินมาขึ้นเรือนี่เราเห็นหอยนางรมเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ ใครอยากกินหอยนางรมมาแกะเอาเด้อนี่เต็มไปหมดเลยมีแต่หอยนางรมเปลือกเต็มไปหมดเลย <laughs>